รถเป็นไรเหรอพี่
รถยางแตกครับ
ขับไงล่ะทีนี้
ทำไงก็เป็นร้านยางก็ไม่เปิดให้เนี่ยเพิ่งตกหลุมตรงนี้
มีล้ออะไรไหมครับ
มีล้ออะไรอยู่ข้างในอยู่ครับ
แต่ไม่มีอุปกรณ์
ไม่มีแม่แรง ไม่มีแม่แรง
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ อาจจะล็อกข้างล่างหรือเปล่า
น่าจะเป็นมีน็อตข้างล่างอะพี่
อืม
ขาดแค่แม่แรงเนาะ
อันนี้
แม่แรงกับบล็อก
บล็อกมีตัวนี้อยู่
เนี่ยขันตัวนี้เลย
บล็อกมีถ้ามีใครออกเอาบล็อกขาดจริงๆแต่
มีกุญแจ
ไอ้สามง่ามสี่ง่ามนะครับ
ต้องขันตัวนี้
ยังไงตัวขันมันอยู่นี่
ไม่แรงตัว
แม่แรงแสดงว่าร้าน ที่ใครเอาออกไปวะ แรงกับไอ้
ตัวใส่กุญแจขัน
บล็อก
บล็อกกุญแจขันนั่นนะครับ
นี่นะครับ
ขันตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้เบอร์
เบอร์17หรือเปล่า
ประมาณ
น่าจะเบอร์17ครับ
แต่บล็อกมี
บล็อกมีครับบล็อกไอ้ตัวนี้มีอยู่
โอเคสจา5014
1014
31สักครู่
ว3.10022 2 1
เลี้ยว เลี้ยว
2 2
บ้านโคกมีใครอยู่ไหมพอดีมาเจอรถว18อะระบบยางเขามีล้ออะไรขาดแค่แม่แรงกับ เบอร์ กุญแจเบอร์
ตรงไหน
ก่อนถึงศาลเจ้าพ่อเสือเป็นโค้งที่มืดด้วย
อาซาเดี๋ยวลอง ต่อดู
อะไรพี่ มันไม่มีลมอย่างเงี้ย
มันลมมีอยู่ครับผม
ลมมีเนาะเดี๋ยวพี่ไปเติมเอาปั๊มที่ปั๊มก็ได้
มีเล็กน้อยครับแต่ไม่มีไม่เยอะ
ครับ
ผมเรียก โอ้โห มันมีไหมนี่ลม
หน้ามันแข็งอยู่ครับ หน้าแข็ง
เดี๋ยวกู้ภัยที่จุดมาครับผม แป๊บเดียว
ไอ้เครื่องมันก็ดับด้วยครับสตาร์ทไม่ติดตอนนี้
ฮะ
เครื่องดับด้วย
สตาร์ทไม่ติดด้วย
สตาร์ทไม่ติดด้วย
เป็นไรล่ะ
มันตกตุ๊บเลยมันดับไปเลยแล้วก็ตกตุ๊บอยู่ตรงมาออกจากปั๊มมา
เดี๋ยวผมลองถามพวกไอ้ในขับก่อนว่ามันยังไงทำไมยางแตกแล้วรถถึงสตาร์ทไม่ได้
แล้วก็พอ หลายๆพอตกที่ก่อนหน้าแถวออกจากปั๊มมาเนี่ยพอตกปึ้งก็ดับไหลๆมาถึงนี่มันสตาร์ทไม่ติด
<laughs> ฝนก็ตก
อยากถามว่า ยางแตกข้างนึงมันทำให้รถมันสตาร์ทไม่ติดได้ด้วยเหรอครับ
น่าจะมีเครื่อง
ฟิวที่ไหนครับ ไปเหยียบคันเร่งใช่ไหมครับ
ฮัลโหล
เป็นไงพี่กลับยังพี่
นอนตอนไหน
ไปแล้วพี่ตามใคร
นอนตอนไหนนอนตอนไหน
ที่ศาลนะครับ
อีกสักแป๊บหนึ่งพี่นอนแล้ว
อ๋อ
เออพูดมาเลยก็ได้
เป็นไงพี่ม้าตัวใหญ่ไหม
เดี๋ยวเหยียบคันเร่งเปิดไปให้พี่
ม้าอะไรล่ะ
อ๋อโอเคไม่เจอพี่
ไม่ ม้าอะไร
ดูตรงไหนครับเอาก้มเลย
สรุปเจอไหมพี่
ไม่เจอนั่นเป็นเหตุ
เห็นเขาเรียกกัน
เขาเรียกแห้วแห้วแห้ว
แถวนี้บางคนเรียกม้าพี่
โหเขาที่เนี่ยเขาแห้วแห้วอร่อยไหมอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อทำไมไม่เหมือนกัน
เออแต่มาเจอรถยางแตก
น่าจะเรียกคนเดียวกับพี่อะแล้วผมเรียก
ต้องลงคานลงคาน
เหมือนเพื่อนกัน
มันจะมี เป็นรถ มันที่เรา อยู่เป็นแล้ว
ลองตรงโน้นใช่ไหม
มันจะมีเหมือนร่อง แต่เรา
นี่ของผมมีแจกข้าวก่อนดูมั้งทำกับข้าวแจก
เดี๋ยวเราต้อง
เต้ยลองตรงนี้ก็ได้เต้ยพี่เคยเห็นเขาเปลี่ยนอยู่เต้ยมันไม่ได้รู้สึกตรงนั้น